สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เย็นนี้พาเพื่อนๆมาตัดบวบนะคะ นี่ค่ะ บวบสวยๆ บวบค้างใหม่ของเรานะคะ ค้างนี้ค่ะ ค้างที่เราทำมาใหม่นี่แหละค่ะ มันมีลูกให้เราเก็บแล้วนะคะ ไม่ได้เข้าสวนสองวัน โอ้โห มาดูอะไร ผิดหูผิดตาไปหมดนะคะ บวบก็สวยสวย ลูกมันก็โตแล้ว ได้เก็บแล้ว ตอนเก็บก็ไม่ให้ ไม่ได้ให้เพื่อนดูเนาะ เพราะว่าเก็บเสร็จแล้วมาคิดได้ อ๋อ ลืมทำคลิปบวบใหม่ให้เพื่อนดูนะ บวบค้างใหม่ให้เพื่อนดูนะ อย่างเงี้ย โอ้ยพูดก็จะไม่ชัดอยู่แล้ว เพราะอะไร ไม่สบายค่ะเพื่อนๆ สองวันไม่ได้เข้าสวนเนี่ย ไม่สบาย อาหารเป็นพิษเนาะ เกือบตายเหมือนกัน ต้องวิ่งถึงหมอเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ไป สุดท้ายก็ต้องไป ถูกบังคับให้ไปไง เพราะเราไม่อยากไปเพราะว่ากลัวเนาะ กลัวโรคที่มันเป็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ ก็ไม่อยากออกไปไหน อุตส่าห์เก็บตัวไม่ออกไปไหนตั้งนานนาน สุดท้ายต้องได้ออกไปนะคะ เพราะอาหารเป็นพิษนี่แหละค่ะ เข็ดหลาบเลยซื้อลูกฮวกหรือว่าลูกอ๊อดของเขานั่นนะคะ เราซื้อมาแล้วก็มาหมกหมกไฟเนาะหมกใบตองเนาะ เอามากินนะคะ โอ้โห ได้เรื่องเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่หายดีนะคะ สองนอนสองวันติดกัน วันนี้เป็นวันที่สามเหอะเนี่ย นอนโซมอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวนี้มันดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นแล้วก็เลยโอ้ไปเยี่ยมผักสักหน่อย แต่มันก็ใกล้จะมืดแล้วล่ะค่ะตอนนี้มืดแล้วเหอะนี่ค่ะ มันกำลังจะมืดแล้ว พอมาเห็นบวบแล้วก็วิ่งไปเอาตะกร้ามาตัดบวบใส่ตะกร้าไว้นะคะ ไปเอามีดเอาตะกร้ามาไว้ โอ้โห ตอนนี้ยัง ยังไม่ปกติเลยนะคะ ยังไม่เต็มร้อยเลยตอนนี้ ยังวิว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 อยู่เลยนะคะ เงยมากก็ไม่ได้ เงยมากก็เหมือนเราจะล้ม แต่อยากให้เพื่อนๆดูนะคะว่าบวบค้างใหม่ของเรา มันก็มีลูกแล้ว ได้ขายแล้วอย่างเงี้ย ได้เก็บแล้วอย่างเงี้ย ถ่ายตอนจะมืดเนาะมันก็เลย ดู เหมือนมันจะไม่ชัดนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมมีแต่ความสุขนะคะ ปลอดภัยจากโรคร้ายทั้งหลายทั้งปวง บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ